ออกมาได้แล้วแล้วพวกยังโสดและพวกที่เพิ่งโดนทิ้ง ออกมาได้แล้วพวกที่ไม่เคยมีใครรักจริงออกมาได้แล้วถ้าไม่อยากจะนอนบนขาหรือไม่อยากจะแกล้งขาเฮงทุกคนปรบมือ ออกมาได้แล้วพวกที่มีแฟนก็เหมือนไม่มีออกมาได้แล้วพวกที่วันๆอาจจะกดบีบี ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรัก ในวันนี้สวัสดีครับเราออกมาพบกันเราออกมาพบกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนอย่างไรกับใครเราถึงจะได้พบกันอีกทีตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจกระโดดเลยโอ้โอ้ต้องจากไป ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปแต่กันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ขอเสียงเพื่อนผมหน่อยครับโดมปกรณ์ลำครับ ณเดชน์ครับ ออกมาได้แล้วพวกที่ทำงานแต่ไม่มีเงินเก็บสักที ออกมาได้แล้วพวกที่คะแนนมีแต่เกรดสี่ออกมาได้แล้วพวกที่เชื่อว่าจะเจอความรัก ในคืนนี้ว่าไง เราออกมาพบกันเราออกมาพบกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไร อย่างไร เราจึงจะได้พบกันอีกทุกคนตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลย ต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุขเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ขอเสียงสาวๆหน่อยมา ขอเสียงสาวๆที่คิดว่าตัวเองหน้าตาดีหน่อยมา สุดยอด สวัสดีครับพวกเราลิปตาจาก Love Is ครับ ครับ น้ำใจไทยไม่เคยหมดแน่นอนครับ รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ลองกันทุกคน แค่จะเต้นให้พวกเราดูครับ ถ้าโสดเต้นด้วย เราออกมาพบกันเราออกมาคบกันเราออกมาทักทาย say hi กันในตอนนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไรที่ไหนไปกับใครเราถึงจะได้พบกัน ตะโกนเลย ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลย ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม รอบสุดท้าย ตะโกน ไม่ต้องสนใจ กระโดดเลย ต้องจากไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไปเต้นกันไม่หยุดวันนี้ต้องสุดเข้าใจไหม ใครไม่สุดอย่าออกมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เพื่อ Lipta เลิฟลิปครับ
ลิปตา
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหสุดยอดมากมาปุ๊บแดดร่มเลยเป็นไง
แม่สุดยอด
เล่นของครับเล่นของ
เล่นของลิปตามีงานนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเจียดเวลามาให้เวทีน้ำใจไทยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะทั้งคู่เชิญบอกได้เลย
ครับ ครับ
คนเยอะมากเลยครับแล้วก็น้ำใจไทยไม่หมดจริงๆครับผมเยอะมากๆเลยครับ
เยอะมาก ค่ะ
ที่มาทั้งหมดนี่พี่บอกให้ว่าเขามารอดูลิปตาอย่างเดียวเลยนะ
จริงครับ
ขนาดนั้น
พอร้องเพลงจบปุ๊บเดี๋ยวเขากลับหมดเลยตรงนี้นะครับ
เฮ้ยคือไม่ได้รอพี่โดมปกรณ์ลำหรือไม่รอใครเลย
ไม่ครับโดมนี่เขาบอกว่ามาดูสองคนเท่านั้น
โอ้โห
ถ้าตอบเป็นไงวันนี้
ครับก็ดีใจครับวันนี้ผมว่า วันนี้เรามาให้กำลังใจด้วยแล้ววันนี้แทนก็ได้กำลังใจกลับไปด้วยเพราะแทนนี่ก็บ้านก็โดนประสบภัยเหมือนกัน
ค่ะ เอาเหรอแถวไหนนี่
ทวีวัฒนาครับ
โอ้
อ๋อ
หนักเลยครับ
ใครๆก็ท่วมเห็นไหมนักร้องก็ท่วม
ใช่
ปกติครับปกติเป็นเรื่องปกติไป
นะ แต่วันนี้ไม่ว่าบ้านใครประสบอุทกภัยยังไงแต่ก็ยังมีน้ำใจมาช่วยกัน
ถูกต้อง
ครับผม
อย่างเช่นลิปตาในวันนี้เป็นต้นนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้ลิปตา
ขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ปรบมือนะ